ผมกลายเป็นเมียเด็กแว้น EP 3 ตี 2:09 น.ผมรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก ร่างกายมันร้อนไปหมด จนต้องลืมตาตื่น พลางก้าวลงจากเตียงเดินตรงไปทางบานประตูห้อง เพื่อจะไปหาน้ำเย็นๆกิน แต่พอเปิดประตูห้องออกมากลับเจอวายยืนยกยิ้มมุมปากอยู่หน้าห้อง ผมรีบปิดประตูห้องทันที แต่มือหนาดันบานประตูออก แล้วเดินเข้ามาด้วยใบหน้าไม่น่าไว้ใจ จะทำอะไร ผมเอ่ยถามเด็กตรงหน้าเสียงสั่น ภายในใจมันหวั่นกลัวความคิดของเด็กคนนี้ เอี๊ยะแกรก บานประตูห้องปิดลงช้าๆ ใบหน้าหล่อหันมามองผมพร้อมรอยยิ้ม พลางก้าวเดินเข้ามาใกล้ จนผมต้องเดินถอยหลังไปชนกับปลายเตียง ออกไป ผมชี้นิ้วไล่คนตรงหน้า แต่วายกลับส่ายหน้าไปมา พลันพุ่งเข้าใส่ผมจนเสียหลักล้มลงบนเตียง พี่ตัวหอมจัง เสียงเข้มเอ่ยบอก มือหนาสัมผัสไปตามร่างกาย ผมพยายามดิ้นรนไม่ยอมง่ายๆ มือเรียวดันอกแกร่งให้ออกห่าง แต่ยิ่งผมดัน วายยิ่งดันร่างกายตัวเองเข้ามาใกล้ผมมากขึ้นเรื่อยๆ ใบหน้าหล่อก้มลงซุกไซตามซอกคอขาว สูดดมความหอมของกลิ่นกาย อึก วาย หยุด ผมใช้แรงทั้งหมดที่มีขัดขืนคนเด็กกว่า วายยืนตัวขึ้นปลดกระดุมชุดนอนไม่รีบร้อน ผมจึงใช้โอกาสนี้คลานหนีจากเตียง แต่มือหนา กลับจับข้อเท้าผมไว้แน่น แล้วลากผมให้มาอยู่ใต้ร่างแกร่ง อย่าพยายามเลย ยังไง พี่ก็หนีผมไม่พ้นหรอก เสียงเข้มเอ่ยบอกด้วยรอยยิ้มร้าย ผมนอนหอบหายใจมองหน้าวาย ทำแบบนี้กับฉันทำไม เราไม่เคยมีเรื่องอะไรต่อกัน แต่ผมอยากสร้างเรื่องกับพี่ ผมหุบปากเงียบ มองสบสายตาวายด้วยสายตาสั่นไหว ผมกลัวเด็กตรงหน้า เรื่องราวที่เกิดขึ้นคืนนั้น มันยังอยู่ในความทรงจำของผมไม่จางหาย ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีก แค่ ชีวิตผมทุกวันนี้ มันก็น่าสมเพชมากพอแล้ว ปล่อยฉันไปเถอะ ขอร้อง ด้วยเพราะเรื่องมากมายที่มันถาโถมเข้าใส่ผมทำให้ผมแสดงด้านที่น่าสมเพชออกไปต่อหน้าเด็กตรงหน้า ผมยอมยกมือไหว้วายที่อายุน้อยกว่า ซึ่งพอวายเห็นก็มีท่าทางชะงักไปพักใหญ่ พี่อย่าทำตัวน่าสมเพชอีก ผมไม่ชอบ เสียงเข้มตวาดดังลั่นห้อง ใบหน้าหล่อคม ก้มลงขบเม้มตามลำคอขาว มือหนารวบข้อมือผมทั้งสองข้างไว้ด้วยมือข้างเดียว มือข้างที่ว่างปลดเสื้อนอนผมออกด้วยความรีบร้อน ปล่อย อย่าทำอย่างนี้ ขอร้อง ผมร้องไห้ออกมาด้วยไม่อายหรือสนอะไร ผมไม่อยากทำเรื่องแบบนั้น ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น คางหวานๆนะ แล้วผม จะอ่อนโยนให้ วายกระซิบข้างหู ผมหลับตาปล่อยให้น้ำตามันไหลอาบแก้มเงียบๆ ยอมรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างไม่เต็มใจ ถ้าคืนนั้น ผมตายไปพร้อมพ่อ ชีวิตที่เหลือของผม ก็คงไม่เป็นแบบนี้ เสียงหอบหายใจดังปนภายในความเงียบ ผมปือตามองใบหน้าอาบเม็ดเหงื่อของวายด้วยสายตาพร่าเลือน ตอนนี้ ผมไม่มีเรี่ยวแรงจะขยับหรือดันอีกคนออก ร่างกายมันปวดไปหมด ทำไม ชีวิตผมถึง ได้ไร้ค่าแบบนี้ อย่าเพิ่งหลับ ผมยังไม่พอใจ รอยยิ้มร้ายถูกแต่งแต้มใบหน้าหล่อ ก่อนเอวสอบจะขยับอีกครั้งและอีกครั้ง จนผมไม่รู้ว่ามันจบลงเมื่อไหร่ ตอนไหน ผมกลายเป็นเมียเด็กแว้น EP4 วันต่อมา เปลือกตาบางค่อยๆเปิดขึ้นช้าๆ เปลือกตาบางเปิดขึ้นช้าๆ แสงแดดในห้องส่องผ่านผ้าม่านเข้ามา ผมได้แต่นอนมองแสงนั่นพร้อมน้ำตาที่ไหลออกมาเงียบๆ ร้องไห้ให้กับความอ่อนแอของตัวเอง ที่ไม่สามารถทำอะไรได้ เป็นได้แค่ ที่รองรับอารมณ์ของทุกคน เป็นได้แค่ ถังขยะ เสียงมือถือที่ดังขึ้นดึงสติของผมที่คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย มือเลี้ยวเช็ดน้ำตาอาบแก้มออก ฟันคมกัดริมฝีปากตัวเอง พยายามลากร่างกายที่ปวดร้าวไปคว้ามันมา ฮัลโหล ผมกรอกเสียงแหบแห้งลงไป เฮ้ย มึงเป็นอะไรหรือเปล่าวะ เสียงดูไม่ดีเลย ไฟเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ผมจึงหลับตาลง พยายามปรับความรู้สึกของตัวเอง ไม่ กูแค่เป็นหวัด เออ ถ้างั้นมึงก็พักผ่อนเถอะ ที่กูโทรมา เพราะเห็นมึงไม่มาเรียนเลยเป็นห่วง คำพูดของไฟทำให้ผมยกยิ้มบางๆ ตั้งแต่พ่อผมเสียไป คนที่ยืนเคียงข้างผมก็คือไฟ เพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กคนนี้ ที่ผมและไฟสนิทกันมาก นั่นเพราะบ้านของเราสองคนอยู่ติดกัน เวลามีเรื่องอะไร ไฟมักจะมาอยู่ข้างๆผมเสมอ มึงนอนพักเยอะๆนะ เดี๋ยวกูจดรายงานไปให้ ขอบใจมาก เมื่อผมและไฟคุยกันเสร็จ ทางนั้นก็กดตัดสายไปทันที ก่อนวางสายไป ผมได้ยินเสียงของลม คนที่ไฟมันแต่งงานด้วยตามคำสั่ง ด้วยความไม่เต็มใจ ผัวไม่อยู่แป๊บเดียว คุยกับชู้เลยนะ เสียงเข้มที่คุ้นหูดังขึ้นจากหน้าประตูห้อง ผมปลายตามองด้วยสายตาเกลียดชัง แต่ก็ทำได้แค่นั้น คนอย่างผม จะไปกล้าทำอะไรลูกชายเจ้าของบ้านกัน ด้วยเพราะผมไม่มีแรงและไม่อยากคุยหรือเห็นหน้าวาย ผมจึงเลือกที่จะหลับตาไม่สนใจคนเด็กกว่าที่มีท่าทางไม่พอใจ เมื่อเห็นว่าผมไม่สนใจ กายแก่งจึงเดินมากระชากผมขึ้นจากเตียง ตุบ โอ๊ย เพราะร่างกายที่อ่อนแรงจึงทำให้ผมถูกวายกระชากลงจากเตียงได้อย่างง่ายดายจนร่างทั้งร่างหล่นลงกระแทกพื้นจนเจ็บร้าวไปทั้งร่างกาย พี่ เสียงของวายขาดหายไปในลำคอ คนเด็กกว่ามีท่าทางจะทำอะไรสักอย่าง แต่ก็พยายามรักษาท่าทางของตัวเองไว้ อย่ามาทำสำออย รีบไปอาบน้ำแต่งตัว วายเอ่ยสั่ง ผมปลายตามองเด็กตรงหน้าด้วยสีหน้าไม่พอใจ จนวายยกยิ้มมุมปากก้มหน้ามากระซิบข้างหู หรือพี่ อยากให้ผม ไล่แม่และน้องพี่ออกจากบ้าน สิ้นคำพูดของวาย ผมเบิกตากว้าง พันกำมือแน่น ภายในใจมันสั่นไหวและกลัวกับคำพูดของวาย ไม่ แม่กับน้องผมไม่เคยลำบาก ถ้าถูกไล่ออกจากบ้านหลังนี้ ทั้งสองคนจะไปอยู่ที่ไหน ผมส่ายหน้าไปมาด้วยใบหน้าตื่นกลัว วายที่เห็นท่าทางของผมก็กำมือแน่นไม่พอใจ สีหน้าเหมือนจะพูดอะไร แต่เลือกที่จะไม่พูดออกมา รีบไปอาบน้ำ ผมไม่ชอบรอนาน เมื่อเอ่ยจบ กายแก่งเดินไปนั่งรอตรงปลายเตียง ทิ้งให้ผมจมอยู่กับความรู้สึกหลายๆอย่างที่ตีกันในหัว2 ชั่วโมงผ่านไป ครั้งนี้ผมใช้เวลาในการอาบน้ำนานกว่าปกติ นั่นเพราะต้องเอาสิ่งที่เด็กนั่นปล่อยไว้ออกมา กว่าจะออกมาได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นาน เสียงเข้มเอ่ยว่าสั้นๆ ผมจึงกัดริมฝีปากเดินไปใส่เสื้อผ้า โดยมีสายตาลุมเลียของวายมองตามทุกการกระทำไม่วางตา จนเมื่อผมแต่งตัวเสร็จ วายจึงลุกขึ้นจากเตียงเดินตรงมาหาผม ไป เสียงนั่นเอ่ยบอกสั้นๆ ผมขมวดคิ้วเข้าหากันแน่นไม่เข้าใจกับคำพูดนั่น ไปไหน ผมถามพร้อมใบหน้าสงสัย สีหน้าของวายดูจะขัดใจเพียงนิด พันหันมามองหน้าผม ผมบอกให้ไปไหน พี่ก็ต้องไป มือหนาดึงข้อมือผมให้เดินตามออกจากห้อง ก่อนจะเดินออกจากห้อง ผมปลายตามองถุงยาข้างหัวเตียง พันเม้มริมฝีปากแน่น กลับมากิน จะยังทันไหม ผมกัดฟันข่มความเจ็บไว้ พยายามเดินให้ปกติที่สุดเท่าที่ทำได้ จนเมื่อมาถึงชั้นล่าง แม่และแป้งกำลังนั่งทานข้าวเช้ากับคุณลุง โดยมีแม่ของวายนั่งร่วมอยู่ด้วยเช่นกัน อ้าว วาย ตื่นแล้วก็มาทานข้าวกัน เสียงของแม่วายเอ่ยบอก วายยกยิ้มอ่อนโยนให้ผู้เป็นแม่ ต่างจากผมที่ก้มหน้าไม่กล้าเงยหน้าสบตาแม่และแป้ง ที่มองมาด้วยสายตาไม่พอใจ โดยเฉพาะแป้งที่ดูจะไม่ชอบใจที่ผมอยู่ใกล้กับวาย ไม่ล่ะครับ ผมจะออกไปข้างนอก วายเอ่ยบอก ก็จะหันมามองหน้าผมด้วยรอยยิ้มร้าย ตอนเย็นรีบกลับมาล่ะ เสียงของคุณลุงดึงความสนใจของวายหันไปมอง ผู้เป็นลูกไม่เอ่ยอะไรตอบกลับ แต่กลับจับข้อมือผมดึงให้เดินตามออกไปจากบ้านหลังใหญ่ รถมอเตอร์ไซค์ราคาหลักล้านขับออกไปจากบ้านด้วยความเร็ว กอดเอวผมไว้ เสียงเข้มเอ่ยดังลั่นท้องถนน แต่ผมไม่สนใจที่จะทำตามที่อีกคนบอกจนคนเด็กกว่าเริ่มไม่พอใจ วายขับช้าๆหน่อย ผมตะโกนแข่งกับความเร็วเพราะกลัว แต่วายกลับไม่สนใจสิ่งที่ผมบอก คนเด็กกว่ายิ่งบิดให้มันเร็วมากขึ้นเรื่อยๆ จนผมต้องกอดเอวสอบไว้แน่น วายจึงยอมลดความเร็วลงให้ปกติ กอดผมไว้ตั้งแต่แรกก็จบ วายบอกด้วยเสียงร่าเริง ตักจากผมที่ไม่พอใจกับสิ่งที่อีกคนทำดีค่ะ ก็เรื่องผมกลายเป็นเมียเด็กแว้น EP 4-5 เอ้ย EP 3-4 จบลงไปแล้วนะคะ BC ก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ EP 4 มันจะสั้นไปหน่อยเพราะว่า BC ต้องตัดฉาก NC ออก เพราะว่ารอบที่แล้วนี่โดนใบเหลืองไปอาทิตย์หนึ่งเข็ดเลยจริงๆค่ะ ไม่กล้าแบบ แต่ถ้าใครอยากอ่านฉาก NC นี่ BC แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถกดเข้าลิงก์ไปอ่านฉาก NC ได้เลย แต่มันจะคงจะไม่ฟินเท่าไหร่ ยังไงก็ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ BC ด้วยนะคะ บายค่ะ